รักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอเธอดูสดใสกว่าใครต่อใครจนฉันนั้นต้องแอบเพ้อเธออยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนบอกกับฉันได้ไหมเธอเธอทำฉันเพ้อคิดถึงแค่เธอเพียงคนเดียว
โอ้ย โอ้ย
อ้าวบอกว่ากูพูดไม่ดีมึงด่ากูแบบนี้ได้ไงนะ เอ้านั่นเห็นไหม
เสือก
มึงกู
<laughs>
โอ้อย่าด่ากันครับอย่าด่ากันครับ
ปิด
โอ้ยอุ้ยคุณพี่อีคุณพี่
พูดพอๆครับพูดพอๆ
อืม
ลิ้นพันนะครับ
ดี
<laughs> หัวเราะ
โอ้ยเมาร้อนเมาร้อน
โอ้ยเหงาเหงาไม่มีใครแบกแหลงให้
เอะ แตกกูแตก
หัวแตกหัวแตก
<laughs> อ้าวเห็นว่าลากหินไม่เป็นไง
ไม่รู้ครับเมื่อกี้มันฟุกขึ้นนะครับ
เออกูถึง
อยู่ๆมันก็ขึ้นเองอะครับเมื่อกี้ลูกกระสุนอะ
อ้าวเหรอครับ
เออ
ครับมันขึ้นเองอะครับ
กูก็บ่นเนี่ย
โอ้
โอ้กูแตก
ผมหัดเล่นเมื่อวานเนี่ย ลากหัวได้ก็ไม่ใช่คนเล่นธรรมดาแล้ว
เพิ่งหัดเล่น เพิ่งหัดเล่นตาที่แล้วเอง
ใช่เออเกินไป
เพิ่งสมัครไอดี เล่นวีเดียวรู้
มึง
แรงสูงฮะ
อะไร อุปมาโวหาร
โอ้ข้างข้างข้าง
ประมาโวหารก็คือโวหารที่เป็นอุ
ที่เป็นอะไรนะ
นี่มึงโอ้
<laughs> ทั้งแม่ง
เฮ้ยเอ้ยมันอยู่ไหนกันครับมันอยู่ไหนกันครับอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยิงไม่โดนเลยอ๋อแตกไปแล้ว
มันแตกแล้ว โอ้
อ่า
แล้วคือตอนนี้กูจะได้คิวไหมไม่
แล้วอีกกี่ตัวครับแล้วอีกกี่ตัวครับโอ้ชนะไปแล้วอะครับ
ได้ศูนย์ตัวครับน้องๆเอาไงครับได้ศูนย์ตัว
เอ้า ศูนย์ ใครมันสี่คิวเลยวะ
เออเดี๋ยวกูตบไปเลย
โอ้ใจเย็นสิครับใจเย็นสิครับ
เออ
มึงมาแบ่งกูสักคิวก็ได้นะแบ
เน็ต เน็ตมึงก็เป็นอย่างนี้แหละ
่งสักคิวก็ได้นะเว้ย
ตอนกูไม่เล่นน่ะแม่งโคตรดีเลยแต่พอ เอ้า
บ่นอะไรครับเนี่ย
เอื้อบ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไร
โอ้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยถึงยิง
ถึงยิงเลยหรือถึงยิงเลยหรือ
แม่นแล้ว ส่งอยู่เว้ยเฮ้ย
มันวิ่งมันจะวิ่งมานะ แป๊บนึงเดี๋ยวไปดูให้
เอ้าทำไมกูอันนี้กูตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมาบนนี้สองตัว เฮ้ยเฮ้ย
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เจ๋ว
สวย
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
มันมาแล้วมันมาแล้วไปรออยู่ข้างล่าง
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ไปรออยู่ข้างล่าง ฮะ
แตกแล้วแตกแล้ว
แต่แล้วเหรอ
รอมันโดดลงมา ดาว
แตกอีกแล้วครับแตกอีกแล้วครับ
น่ากลัว
No.
ก็มันไปชุบ ชุบไม่ได้นะจ๊ะ
อะไรวะเนี่ย
แตกแน่ถ้าขึ้นไป
ไม่แตกหรอกครับไม่แตกหรอกครับ
เออไม่มันอะแตกแน่ถ้ามันขึ้น
อ๋อมันแตก
ตอนนี้กูจะไม่ได้พูดใช่ไหม
เออ อะไรนะ
ใช่ไหมเอาไม่มีใครตอบกูเลย
อะไรครับอะไรครับ
อะไรอะไรของมึงอะไรของมึง
ตอนนี้
โอ้พูดคำหยาบอะครับพูดคำหยาบอะครับ
เออ
ไม่เท่เลยพูดคำหยาบไม่เท่เลยครับ
เหนื่อยใจจริง กูพูดว่าอะไรเดี๋ยวเรา
โอ้ถึงยิ่งถึงยิ่ง
โอ้ เมื่อกี้ไทยอยู่ดี บัดนี้ไปอีสาน
ขอโทษครับขอโทษครับ โอ้ยิงกำแพงทะลุเลย โอ้จะแตกแล้วครับจะแตกแล้วครับจะแตกแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ช่วยด้วยช่วยด้วยฮัลโหล
คุณชายโดนลุมครับ
โอ้จะแตกแล้วครับจะแตกแล้วครับ
แตกเลยครับผม
โอ้ใจเย็นสิ
<laughs>
ก็จะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ยไอ้ว่าบด
มันอยู่ไหน
โอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไงนะไง
อยู่
โอ้หมดทีมไปแล้ว
ให้ยู กูจะแตกกูจะแตกมึงก็อย่าเพิ่งรีบสิ
โอ้เกือบแตกครับเกือบแตกครับ โอ้วิ่งออกวงแตกครับโอ้โหโหดไป ตายไปแล้ว
เอาไปดิมึงอะ
โอ้ผู้คำหยาบอีกแล้วอะครับไม่ชอบเลยนะ
เหนื่อย เอ้า
มาแล้วครับมาแล้วครับ ต้องใช้ปืนอะไรครับ
เอาเหลือเงินอยู่100ซื้อมาให้หน่อยดิอ่ะซื้อมาให้หน่อย
ไม่ ไม่
ซื้อให้หน่อยซื้อให้หน่อย
ไม่
หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกมเริ่มแล้วเกมเริ่มแล้ว
มันเริ่มนานแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เกมยังไม่เริ่ม
โอ้มันอยู่ฐานครับมันอยู่ฐานครับ
มันก็รออยู่ฐานอะไร
เกมที่มันเป็นพ่อหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยิงบ่ตายเลยเว้ย
โดนยิง เหี้ย
น็อกแล้วครับน็อกหนึ่งแล้วครับน็อกหนึ่งแล้วครับน็อกหนึ่งแล้วครับ
เดี๋ยวเออ
โอ้มันหิวกันซะแล้ว โอ้โดนลัดแล้วโดนลัดแล้ ว
ผมจะแตก ไม่ใช่ผู้ร่วมยิงครับผมจะแตกเพราะผมตกไอ้โคกระโดด
โอ้ยแก้วมันหมดกันครับหมดกันครับหมดกันครับ
ในที่สุดก็3 คิว
อู้ผมเพิ่งได้2 คิวเองครับ
เดี๋ยว
พวกเนี่ยเอ้ยพวกยูอ่ะ
อะไร อะไร
เศร้าข้าไม่ได้สักคิวเลย
ว้าพวกเจ้าต้องพูดแบบ
อะไรอะไร
ไม่ได้สักคิว
นั้นแหละ
ไม่ยิง
ไปกัน
ไปไปเกมเริ่ม
ผมเศร้านะข้าไม่ได้สักคิวอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ว เก็บกระสุนปืนไว้
ลง อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย
ได้ได้
เออ
เลยเลย
คุณรับคิวผมอ่ะ
มันมาฝั่งนี้หนึ่งตัวแอมฝั่งซ้ายฝั่ง
ฝั่งไหนล่ะครับ
ขวามือเราอะแอม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ขวามือผมเป็นประตูนะครับ
นี่แหละ
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
ยังไม่แตกแค่ดาว
ไอ
โอ้ขอโทษครับผมขอโทษผมขอโทษโอ้โห
บวกเลยบวกได้บวกเลย
เอ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราวงบีบ
มันเหลือกี่คิว
โอ้มันอยู่ฝั่งนี้ตัวนึงมันอยู่ฝั่งนี้ตัวนึง
มันเหลือกี่คน
มันอยู่ใส่วะ โอ้นี่เด้
แก้ว
เออถึงยิง
มันแตกยังครับตอนนี้แตกยังอ๋อยังไม่แตก
ดาวแล้ว
แม่ค้าบักเลยนะ
ผมแตก
ส่วนดีคนดู
มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับฮัลโหล
อะกด
เหลือตัวเดียวแล้ว
เหลือ2ตัวครับเหลือ2ตัวครับ มันวิ่งเข้ามาแล้วครับมันวิ่งเข้ามาแล้วครับ
เหลือสาม เหลือสามตัวไม่ใช่หรอ
ไม่รู้ครับ น็อกหนึ่งอยู่โอ้ถึงยิงถึงยิงถึงยิงเกือบแตก
เอา
โอ้แตกไปแล้วมันอยู่ฝั่งนู้นตัวนึงครับอยู่ด้านหลังตัวนึงครับโอ้โหไม่
โอ้โหคุณจะไปงานศพหรือคุณใส่เสื้อดำเนี่ย นี่นะครับคือเด็กกระโปรงนะครับไม่มี skin ปืนเลยนะครับจงดูไว้
ครับ
นี่ผมไม่มี skin ปืนเลยให้ดูโอ้โหไม่ต้องโห
โอ้พี่ skin โหดจังครับ เอามายืมสักวันหน่อยครับ
ยืมอะไรวะ
ยืม skin ปืนครับ
อู้อันนี้มันเป็นของแท้เพราะเจาะจงของคนนะผมไปขอยูทูบกว่าจะได้นะเนี่ย
โอ้โหดโหดจังเลยครับพี่ทำยังไงครับ
<laughs> ไม่ใช้ skin
ว้าว
โคตรโหดอ่ะ อุ้ยเห็นมันซื้อเห็นฝั่งด้วย ไว้
เฮ้ยกระเทยบ่นี่
มันยิงไม่โดน ผมจะไปกินเห็ดคุณนะครับอย่าเพิ่ง
อ้าวอ้าวเมาร้อนเมาร้อนเมาร้อน ตายพวกกูบัน โอ้เกือบตาย
โอ้ขอบคุณมากเลยฝั่งตรงข้าม เลย
มันยิงค่อยแล้วมันยิงค่อยแล้ว เกือบแม่นตาย
อ้าว
อ้าว หนูเฮียนดาวไปแล้ว อ๋อพี่ต้องแบกผมแล้วนะครับ
ทุกคน ทุกคนอยู่ไหนกันทุกคน อ้าว อ้าวบุกเสื้อแดงหายไปไหนแล้ว
มันวิ่งไปไหนไม่รู้ครับน่าจะขึ้นบ้านนะครับ เอออยู่ฝั่งนั้นไว้แหละครับอยู่ฝั่งนั้นไว้แหละครับ กำลังไปครับกำลังไปครับ โอ้ก่อนจะแตกแล้ว
บุกเสื้อแดงบุกเสื้อแดง เอ้ยนั่นไงบุกเสื้อแดงโผล่มาแล้ว
ระวังระวังระวังอย่าเดินไปยังสั่น
ผมไม่ได้แล่นผมย่าง
บอกขอโทษ เดี๋ยวผมสิยืนเบิ่งห่างๆ ผมสิบ่เฮ็ดอีหยังดอก ผมจะยืนรอตรงนี้แหละมันอยู่หลังไอ้วอนะเห็นเปล่า
เชิญพวกคุณฆ่ามัน
มันอยู่ด้านหลังครับมันอยู่ด้านหลังมันยังว่ามันอยู่ข้างหลัง
เอ้าผมไม่ได้ยินนะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับหิ้วกันเอาหิ้วกันเอาแก้วชนะไปแล้ว
ผมไม่คุณ
โอเคนะครับ
แอร์6คิวเลิฟเลิฟ